อ่าพรุ่งนี้เจอกันกับพี่น้องสีเมืองใหม่สีเมืองใหม่ ยกสองจ้าบนเวที หมื่นสองนะ
ครับยกนี้อาวุธเริ่มหนักแรงขึ้นเลยครับ ทางด้าน เพชรโพธิ์ดำก็ขยับเดิน ยอดเซียน เอาละครับดูครับเหลี่ยมก็แทง โอ้โห เพชรโพธิ์ดำ ความเก๋านะครับเพชรโพธิ์ดำ
ยกสองแล้วนะครับ ยกนะครับกับหมื่นสองเนี่ย
เพชรโพธิ์ดำขยับขยับ ยอดเซียนก็เดิน เอาแล้วแข้งขวาไป ถีบเอาไว้ครับ เอาเอาแล้วครับ เอาแล้วกระแทกซ้ายเข้าไป แย่ๆเข้าไปเจอแข้งขวา เอาละครับต่อย ต่อยลำตัวเอาละครับไปหน้าหล่นเลยครับ หล่นเลยครับยอดเซียน โอ้ เอาละครับยังวนเวียนอยู่ครับ เอาต่อยลำตัวก่อน
ยาว
เอาละครับ
เอาเอา
อย่านะเพชรโพธิ์ดำ
แล้วแล้วแล้ว
เอาละครับ เอาเตะ
เพชร
ต่อยต่อยเข้าไป ต่อยขวา
หมื่นสองหมื่นสอง โอ้โห
โอ้ เอาละครับ
โอ้ย เอา ยกสามตามต่อเลยเมื่อกี้ยกสองเป็นยังไง เราลืมไปแล้วเรามาเริ่มใหม่ เออ มา หมื่นสองหมื่นสองครับยกสาม เพชรโพธิ์ ดำยอดเซียน เหตุการณ์ยกเมื่อกี้เราไม่รู้แต่เรามาดูยกนี้อ่า อ่า เป็นโพดำปอพรภูมิยิมแดงยอดเซียนสิทธิ์จ่าตุ้มน้ำเงิน อ่า ต่างฝ่ายต่างก็เร่งละให้ลูกน้องของตัวเองเผด็จศึกเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย มันเกิดขึ้นได้เสมอเกิดขึ้นได้เสมอนะโอ้ เออ บอกแล้วมันคนละยกมันคนละยก เอออันนี้ยกสามเมื่อกี้ยกสอง ว้ายว้าย โอ้โอ้ เป็นไง คุณหมอเตรียมเลยครับคุณหมอ เออ โอ้ย คุณหมอคะมันเป็นไปได้เลยนะเออบอกแล้วมันคนละยกนะนี่ยกสามนะโอ้ย โอ้ยอ่า สตอรี่สิงห์ซอยกลางเจอกับแสงตะวันศรีวรจักร นั่นนั่นมันสี่หอดวันนี้สามยกนี่ เออมันสี่หอดวันนี้สามยกนี่ นี่นี่ รุ่นนี้ประมาณนี้เป็นแบบนี้เออ
โอ้เอาคู่เงินแสนเตรียมเลยนะคู่เงินแสนนะ
เออคู่เงินแสนต้องรีบเลย
ขึ้นมานั่งเลยครับคู่เงินแสน
รีบรีบเลย
ดู
อ่า
ดูแล้วนี่ สถานการณ์แบบนี้
สถานการณ์แบบนี้ไม่น่าไว้วางใจแล้วบนเวที ไม่น่าไว้วางใจแล้ว ทั้งแดงและน้ำเงิน ชาญชัย ยุทธกร ว้าย ลุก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 
อ้าวคู่ต่อไปมานั่งเลยมานั่งเลย
โอ้ ไอ้จังได้บานี่
อ้าว
ทีมงาน
เพชรสตอรี่แสงตะวันเตรียมเลย
แดงก็เกียรติชูไทยน้ำเงินครูนิวครูปักละอ่า
ผู้นิวจากอำนาจเจริญ
เออ ส่งเข้าประกวดรุ่นใหม่ๆสามยกเท่านั้น
โอ้
อ้าวอ้าว
อีมารวยคุยขวง
โอ้ ยมารวยควยขวางมาแล้ว
อ่า
รุ่นมารวยควยขวางมาแล้ว
มา มารวยคุยขวงนี่แหละมารวยคุยขวง
เออ นี่ <laughs> เพราะว่าสิได้จำมารวยควยขวางก็จอยนี่นะอ่า
นี่แหละมารวยคุยขวง
เออส่งนี่ละคือมารวยควยขวาง ภาษายังบ่ฮู้ละ ยกหนึ่งยกหนึ่งจะรอดไหมจะรอดไหม
คู่สิบเอ็ดก็แพรวพราวกับรุ่งอุบลนะครับเสียสันคู่สิบเอ็ดนะต่อจากคู่ เงินแสนนะ ต่อจากคู่เงินแสนนะเฮีย นิยมคาแคร์ เอาเอา
เอาเอาเอา
นี่ มารวยคุยขวงเบิ้ล ลงบ่เอา ไม่รู้ใครเป็นใครละคู่นี้ พอๆกันละ
เอายกสุดท้ายครับ เหยียบชูแดงสีแดง สิทธิ์โคนิวน้ำเงิน
อ้าวแจ้งไปยังรุ่งอุบลนะครับแพรวพราวมี เก้าพันนะครับอ่า แพรวพราวมีเก้าพันหรือหมื่นหนึ่งนะครับตามมาเลย อาเสียสันรับทราบนะ ตอนนี้ รุ่งอุบลรับทราบแพรวพราวมีอยู่เก้าพัน
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย ไม่มียศไม่มียศ โอ้ ชาญชัย แดงยุทธฟังน้ำเงิน โอ้บอลกับอำนาจเจริญเจอกันหาจบจบจ้บจบ
โอ เปลี่ยนใจให้กัน รอผลสักครู่
นี่ น้องเก่งสะเทือนน้องเก่งมหากุศลวันนี้
ครับตอนสุดท้ายชูมือไปที่
ไปที่
โอ้
ยินดีด้วยครับฝั่ง